สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาหลีกินดี ชากีจ้ะ วันนี้นะคะ จะมาทำเมนูข้าวพับสาหร่ายค่ะ เอ๊ะมันคืออะไรนะ ปกติได้ยินแต่ข้าวห่อสาหร่ายนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟจะประยุกต์จากวิธีการทำแซนด์วิชที่ตอนนี้เนี่ยฮิตมากๆเลยใน TikTok นะ เพราะว่าเป็นการทำแซนด์วิชที่เป็นแบบพับไปพับมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ที่แน่ๆนะ วันนี้แบบประยุกต์เนี่ย เราจะทำเป็นกึ่งเกาหลีนะคะ แล้วก็วัตถุดิบเนี่ยหาได้ทั่วไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาแนะนำก่อนนะ ข้างหน้านะคะ แน่นอนค่ะ เราต้องมีข้าวนะคะ และผักนะคะ เรามีกิมจิผัดค่ะ อันนี้ไฟเอาไปผัดให้โดนความร้อนกลิ่นมันจะได้หอมๆนะ แล้วก็ผักสลัด อะโวคาโด อันนี้ใบโอบะค่ะ หรือใบงานะ มีหาได้ที่แมคโครค่ะ แล้วก็แครอท มีกระเทียม แตงกวา ชอบผักอะไรก็จัดได้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของเนื้อสัตว์เนี่ย วันนี้เตรียมมาก็มีหมูปิ้ง ปูอัด โบโลน่านะคะ แล้วก็ไข่ อีกสำ อีก อีกอย่างหนึ่งนะ ที่สำคัญมากก็คือสาหร่ายค่ะ ทุกอย่างนี้หาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ แล้ววันนี้ก็จะใช้ซอสเกาหลีกินดีเช่นกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาผสมข้าวกันก่อนค่ะถ้าเป็นแบบเกาหลีนะคะ ตัวข้าวเนี่ยจะคลุกด้วยน้ำมันงาไม่เหมือนของญี่ปุ่นนะ ที่คลุกด้วยน้ำส้มสายชูหมัก อันนี้เป็นข้าวที่อุ่นๆนะคะ เราก็จะใส่ น้ำมันงาค่ะ ข้าวหนึ่งถ้วยก็ใส่น้ำมันงาประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ อันนี้ข้าวประมาณถ้วยครึ่งนะ เกลี่ยๆค่ะ แล้วก็เติมเกลือปรุงรสนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะว่าเครื่องเรามีรสชาติอยู่แล้วนะคะตอนนี้คือกลิ่นหอมน้ำมันงามากๆเลยค่ะ อย่าไปบี้ข้าวนะคะ แค่คลุกเบาๆค่ะ อุ๊ย มาเริ่มทำกันค่ะ เมนูนี้นะ ถ้าให้เด็กๆทำไฟว่าเขาต้องชอบมากแน่ๆเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ สาหร่ายนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ เวลาเราทำเนี่ย เราจะกะๆเอานะ ตัด เดี๋ยวตัดให้ดูนะ เนี่ย ตัดเป็นแค่นี้ค่ะให้มันไปถึงจุดกึ่งกลางนะคะ แค่ครั้งเดียวค่ะ จากนั้นนะคะ จินตนาการนะคะว่ามันแบ่งเป็นสี่ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วเราก็เอาข้าวมาใส่ส่วนที่หนึ่งค่ะ ไส้อยากทานอะไรก็จัดเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะ ฝ้ายจะใส่เป็นข้าวปูอัดค่ะ ทำเองเนี่ยนะ เอาไปเลยไส้ล้นๆและอะโวคาโดค่ะ เอ้า อ่ะ ไหนๆมันก็หล่นลงไปแล้ว ค่ะ แล้วก็เป็นตามด้วยผักนะคะ ครบห้าหมู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันจะเป็นข้าวห่อสาหร่าย เอ้า ข้าว ข้าวพับสาหร่ายได้ยังไงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อยากทานซอสแบบไหนก็จัดเลยค่ะ วันนี้ใช้ซอสสำเร็จรูปนะคะ จะใช้เป็นซอสญี่ปุ่นค่ะ มา เราเริ่มพับกันเลยนะคะ ส่วนที่หนึ่ง พับ ส่วนที่สอง พับ และส่วนสุดท้ายค่ะ อ้าว พับ ก็จะได้นะคะ เป็นแซนด์วิชแบบนี้ค่ะ ไส้ล้นๆหน่อยนะ แต่รับรองอร่อยแน่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำอันถัดไปกันนะคะ อันที่สองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ตัดประมาณไปถึงจุดกึ่งกลางนะคะ ข้าวค่ะ ส่วนที่หนึ่งเนื้อสัตว์ฝ้ายจะใช้เป็นหมูปิ้งนะคะ และตามด้วยกิมจิค่ะ อันนี้เป็นใบโอบะนะคะ อ่า แล้วเราจะใช้เป็นซอสเกาหลีกินดีค่ะ เพราะว่ามันเข้ามากกับกิมจินะคะ นิดเดียวพอ ปิดท้ายค่ะ เพิ่มความเกาหลีนะคะ งาคั่วค่ะ แล้วเราก็มาพับกันเลยค่ะ พับที่หนึ่ง หนึ่ง เอ้า ตะกะนะ อยากได้ไส้เยอะก็จะลำบากแบบนี้นะคะ สอง โอเค เราจะปล่อยน้องไป น้องไม่อยากอยู่กับเรา และสี่ค่ะ ไม่เต็มเอาน้องกลับมา มาอยู่ด้วยกันซะดีๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันที่สองนะคะ หมูปิ้งกิมจิค่ะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะ อันที่สามค่ะ ใช้เป็นแฮมนะคะ เราเปลี่ยนดีกว่า เราเปลี่ยนให้มันมาอยู่ฝั่งนี้บ้าง ก็เป็นผักสลัดค่ะ แครอท แตงกวา อันนี้เดี๋ยวจะใช้ซีซ่าค่ะ พับเลยค่ะ พับที่หนึ่ง พับที่สอง สามและสี่ รอดไหมนะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากให้มันออกมาสวยงามนะคะ ไม่ต้องใส่ไส้แบบจุๆแบบฝ้ายก็ได้ค่ะ ตะกะเนาะ อยากให้มันเต็มปากเต็มคำก็จะล้นแบบนี้นะคะ และอันสุดท้ายที่วันนี้จะมาทำให้ดูนะคะ ไส้ไข่คนค่ะ เราใส่อะไรก่อนดี เรารู้สึกว่าใส่ผักมุมนี้มันออกมาสวยกว่านะ นี่ก็จะเป็นรอบยำรวมมิตรนะคะ อะโวคาโดนิดนึง ใส่ไข่ค่ะ ก็ยังไม่เข็ดนะ ก็ยังจะเอาไส้ล้นๆอยู่ดี แครอทนิดนึงค่ะ กิมจิอีกนิดนึง รวมมิตรมากอันนี้ เพิ่มความแซ่บค่ะ กระเทียม ซอสนะคะ ซอสเกาหลีกินดีค่ะ มาค่ะ พับที่หนึ่งค่ะ ไปเลย ล้นมากจ้ะ อุ๊ย อันนี้ตะกะล้นไปนะทุกคน แต่เอาเป็นว่าประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะวันนี้ ข้าวพับสาหร่ายค่ะ เป็นเมนูสนุกสนุกนะคะ เอ้า หกกระจุยกระจาย อ่ะ ยังย้ำเหมือนเดิมนะคะว่าถ้าอยากให้มันออกมาสวยกว่านี้นะทุกคน ก็คืออย่าใส่ไส้เยอะแบบฝ้ายนะ ไม่งั้นมันก็เนี่ยจะลำบากนิดนึงนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยรสชาติอร่อยแน่นอนค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ดูคลิป แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ